พอเรามาดูในข้อนี้แล้วนะครับ x ส่วนห้าลบหนึ่งนะครับ absolute x ส่วนห้าลบหนึ่งเนี่ยเท่ากับ absolute หนึ่งลบ x ส่วนห้านะครับอันนี้สังเกตไหมครับว่ามันเป็น absolute ทั้งสองอันเลยแสดงว่าค่าเป็นบวกตลอดกาลนะ แสดงว่าสมการนี้ทำไมครับ เป็นบวกตลอดกาลก็หาค่าได้เป็นสมการเดี๋ยวเราลองมาหาค่า x ด้านในกันดูนะครับ เรามาดูครับการที่เราจะหาค่าภายในของ absolute สองอันนี้นะครับของสมการนี้ มันจะมีกรณีไหนบ้างนะครับกรณีที่ x ลบหนึ่งและ x ส่วนห้าลบหนึ่งเนี่ยนะครับ นะเท่ากับ นะเท่ากับหนึ่งลบ x ส่วนห้าก็คือเท่ากับตอนที่เป็นบวกนะครับเท่ากับอีกฝั่งหนึ่งเนี่ยที่ด้านเป็นบวกกับอีกฝั่งหนึ่งที่ด้านเป็นลบนะครับก็คือมีอยู่สองตอนนะครับหรือนะ หรือ นะครับก็คือ ตัวนี้เท่ากับด้านนี้นะครับที่มีค่าเป็นบวกและก็เป็นลบนะครับเราเดี๋ยวเรามาหาสมการทั้งสองอันนี้นะครับเดี๋ยวเราเริ่มจาก ที่หาค่าเป็นบวกก่อน เอาเรามาดูอันนี้ครับ ในกรณีที่เป็นบวกก็คือ x ส่วนห้าลบหนึ่งนะครับเท่ากับผลเท่ากับด้านบวกของหนึ่งลบ x ส่วนห้าเห็นไหมครับนะก็คือไอ้สมการอันแรกเนี่ยเรามาคิดก่อนเลยนะครับเราต้องการหาค่า x เพราะฉะนั้นเดี๋ยวเรากำจัดค่า x ออกไปไอ้กำจัดตัวเลขออกไปก่อนนะครับดูด้านนี้นะดูด้าน เอาหนึ่งไปบวกทั้งสองด้านเลยนะครับน่าเราเราบวกหนึ่งไปทั้งสองด้าน เพราะฉะนั้นเกิดอะไรขึ้นครับตอนนี้ นะ หนึ่งกับลบหนึ่งหมดไปนะครับเพราะฉะนั้นตอนนี้เรามาเช็คดูว่า เราเทอมถึงไหนแล้วนะครับ เหลืออะไรบ้างนะครับ x ส่วนห้านะด้านนี้เหลือ x ส่วนห้าแล้วเท่ากับอะไรครับ เท่ากับหนึ่งกับหนึ่งบวกกันได้สอง สองลบ x ส่วนห้านะ ไม่ยากนะก็บวกลบกันธรรมดานะครับต่อไปเราต้องการทำให้เราต้องการหาค่า x เพราะฉะนั้นต้องกำจัดค่า x ฝั่งนี้นะให้ออกไป ต้องการกำจัดค่า x เพราะฉะนั้นเราก็ต้องใส่ค่า x ที่ตรงกันข้ามใช่ไหมครับก็เป็นบวก x ส่วนห้านะ ทั้งสองข้างนะบวก x ส่วนห้า นะใช่ไหมครับเพราะว่าอันนี้เป็นลบ x ส่วนห้าก็ต้องบวก x ส่วนห้า เพราะฉะนั้นก็ตัดกันได้นะหมดไปเพราะเราตั้งใจทำให้หมด นะเพราะฉะนั้นเดี๋ยวเรามาเช็คดูว่าตอนนี้เหลืออะไรแล้ว x ส่วนห้ากับ x ส่วนห้าก็เป็นเท่าไหร่ครับ เป็นเท่าไหร่ อันนี้มันบวกกันได้ใช่ไหมครับก็จะเป็น สอง เอ็กซ์ นะ สอง เอ็กซ์ ใช่ไหม x บวก x ได้ สอง เอ็กซ์ ส่วนห้าเพราะว่าฐานเท่ากันบวกกันได้เลยนะครับเท่ากับสอง อ่า เพราะฉะนั้นตอนนี้ทำไมครับเราหาค่า เราหาค่า x ได้ได้หรือยัง เกือบเกือบจะได้แล้วนะเพราะฉะนั้นเราเอาตัวอะไรมาคูณนะครับ เราเอาตัวตรงข้ามของสองส่วนห้าก็คือห้าส่วนสองนะครับห้าส่วนสองคูณทั้งสองข้างนะ ห้าส่วนสองคูณทั้งสองข้าง เพราะนั้นดูสิครับว่าเราตัดกันได้ไหมนะเราตัดกันได้ไหมห้าตัดห้าใช่ไหม ห้าหนึ่งห้า ห้าหนึ่งห้า สองก็ตัดอันนี้เราตั้งใจอยู่แล้วนะครับตัวนี้ สองตัดกันได้นะครับสอง หนึ่ง สอง สอง หนึ่ง สองเพราะฉะนั้นตอนนี้สรุปออกมาได้เลยนะครับว่าเราได้ ด้านนี้เหลือค่า x นะครับแล้วด้านนี้เป็นคำตอบเหลืออะไรครับด้านบนเหลือห้านะด้านล่างเหลือหนึ่งเพราะฉะนั้นคำตอบก็คือ x เท่ากับห้าเป็นคำตอบแรกของ ของการของ x ส่วนห้าลบหนึ่งนะเท่ากับหนึ่งลบ x ส่วนห้าก็คือค่าที่เป็นบวก นะครับต่อไปเดี๋ยวเราจะมาหาค่าที่เป็นลบนะครับของสมการ ตอนนี้เรามาหาค่าในด้านลบนะครับก็คือ x ส่วนห้าลบหนึ่งนะครับมีเครื่องหมายลบอยู่ตรงนี้เห็นไหมครับ ตะกี้ตรงนี้เป็นบวกนะครับอันนี้เป็นลบ หนึ่งลบ x ส่วนห้านะครับเดี๋ยวเราทำไงครับเอาลบตัวนี้นะครับคูณเข้าไปในวงเล็บก่อนนะครับอันนี้ก็ลอกลงมาเลยนะครับ x ลบ x ส่วนห้าลบหนึ่งเท่ากับอันนี้เราใส่เครื่องหมายลบใช่ไหมครับลบหนึ่ง ลบลบลบเอาคูณเข้าไปก็เป็นบวกบวกบวกด้วยอะไรครับบวก x ส่วนห้า นะ พอเห็นตรงนี้ปุ๊บทำได้เร็วเลยนะครับเพราะว่าอะไรครับเพราะว่าตรงนี้ทำไมครับเหมือนกันตัดกันเลยนะเหมือนกันแล้วตัดกันได้เลย ตอนนี้เราก็สามารถสรุปได้เลยนะครับว่า ตรงนี้ภาษาอังกฤษเรียกว่า on real number นะ on real number on real number on real number นี่หมายความว่าไงครับ เป็นจริงสำหรับจำนวนจริงทุกจำนวนนะครับเพราะว่าด้านซ้ายจะเท่ากับด้านขวาตลอดนะครับไม่ว่าจะใส่ จำนวนเลขอะไรก็ก็แล้วแต่นะครับเพราะว่ามันตัดกันได้อย่างนี้นะครับเป็นจริงสำหรับจำนวนจริงทุกจำนวน โอเคนะครับ